หนึ่งสองสาม
ครั้งแรกที่ผมได้ถ่ายกับพี่เกต
แล้วไงคะหนู
ชอบตรงนี้ว่าพี่เกตเสียสละถอดรองเท้า
โอ้ยอย่าไปบอกเขาขนาดนั้น
คนดูก็รู้
เอาเหรอ <laughs> เอาเหรอเขารู้เหรอ
รู้เลย
ก็นั่นแหละคือสไตลิสต์ใส่ส้นสูงแล้วก็บอกไม่ได้หรอกมันไม่น่ารักมันดูแล้วมันไม่ตัวเล็ก อืม
มันมันไม่ได้มันไม่ได้ผิดที่รองเท้าหรืออะไรนะ
เอามันผิดที่อะไรอ่ะ
อ่ะคิดเอง
อืมน่าจะผิดที่เรานั่นแหละเราเป็นผู้หญิงเราต้องรับไว้เอง
อืม
พอก็ใส่ละครเราก็บอกนะว่าฉันอะผิด คือฉันเป็นคนผิดคือฉันสูงเกินไปคือเธอถูกต้องแล้ว
อืม
อืม ใครพูดก่อน
พี่ก่อนดีกว่าผมจะได้สวนคืนได้ถูกต้อง
โอ้โห
จะได้รู้ว่าเออมวยมวยมวยนี้ชกมายังไงเกมนี้ยังไง
ว่าจะเป็นไง คือจะบอกว่าคือถ้าหลังกองนะคะลีก็จะเป็นคนที่ ก็จะเป็นเด็กที่สุดในกองซึ่งทุกคนก็จะชอบแกล้งก็ชอบแกล้งเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โดนเขาแกล้งเหมือนกันนะบางทีคำพูดคำจาแต่ก็น้องก็น่ารักค่ะแล้วก็แอบเรียบร้อยมาเป็นเวลานานพอสมควรจนความแตกหลังๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีใครรู้จะมีเกที่รู้เพราะว่าเกจะเข้ากับเขาบ่อยอืมแล้วในในกองเราจะวัยใกล้เคียงกันที่สุดเนาะ เด้ ใช่
คนละศตวรรษเลยมั้ง
หนูอีด หนูอีด
<laughs> อ่ะ
ถ้านับถ้านับพี่มาร์ทพี่มี่เกรซก็ลีก็จะแบบ
ใช่
ตามอายุ
มันก็เออมันก็จะเรียงกันนะครับผมก็จะเด็กที่สุด
อืม
แล้วพี่มาร์ทก็
จะแก่ที่สุด
โตที่สุด
อืมโตที่สุด
เรียกเรียกกันว่าพ่อ
อืมคุณพ่อ
คุณพ่อ
พี่คิดว่ามีไหม มีไหมมีใครจะปกป้องไหม
จากความรู้สึกผมผมรู้สึก หันไปทางไหนก็โดน
อืม
พอพี่เกตแกล้งกูหันไปหาพี่เอมี่ก็โดนพี่เอมี่แป๊บหนึ่งพ่อก็ยิงมาเงียบ
อืม เออใช่แล้วก็พี่โอ๋ผู้กำกับ ลีจะโดนรอบด้านเลย
ๆใช่
จริง
ถ้าสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเรื่องแรกที่ผมได้เล่นกับพี่ๆนักแสดงที่
ๆยังไงยังไง
ที่เก่ง เก่งแล้วก็
ยังไงอีก
ค่อนข้าง มีประสบการณ์ในวงการ
แล้วยังไงนะเดี๋ยว
คือเข้าวงการมาก่อนไม่ได้พูดว่าแก่ไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> แล้วก็ผมรู้สึกว่าการเข้าซีนกับพวกเขาทุกครั้งเนี่ยก็จะรู้สึกกังวลรู้สึกประหม่าตลอดเวลากลัวแบบ
อ่าเอออืมแล้วมันยังไงอีก ไม่
เขาต้องได้บทแน่นอนเลยอะแล้วเรา ตกตื่นเต้นแล้วมันก็ พูดผิดบ่อยชอบพูดผิดบ่อยชอบพูดลิ้นพันกันชอบพูดรอเรือไม่ได้
อ่า เออ
ชอบพูดรอเรือไม่ได้ เออนั่นแหละ
คำควบกล้ำอะไรอย่างเงี้ย
คำควบกล้ำแน่เมื่อกี้พูดได้ได้
อันนี้ได้
ปกติจะพูดไม่ได้แล้วก็จะพูดว่าคำควบกล้ำหรือว่าแบบ
อืมใช่
ค้างคาว
เออเสียงก็จะมีเหินๆมีความตื่นเต้น
อะไรเงี้ย จะเหินเวลาเรียก ลิตาอย่างเงี้ยถ้าปกติบางทีเรียกได้แต่เวลาแบบ action ปุ๊บลิตา
มันจะมีในเรื่องอารมณ์ไงมันมีอารมณ์ใส่เข้ามาไง
มันจะตึมันจะเนอเออ แล้วหัวเราะทำไมอะไรอารมณ์อย่างนั้นอะ
แล้วก็บอกว่าน่ารักด
อื
ี
มของของผมก็ยากกันแหละแล้วก็ทำการบ้านเยอะขึ้นกว่าเมื่อก่อน
อืม คือถ้าใน part ของเกรซมันก็มันริตาเนี่ยจะมีโลกอยู่กับทุกๆคน อยู่กับเขาเนี่ยก็จะแบบสบายเนอะเป็นรักกุกกิกเป็นแบบกวนประสาทกันกัดกันเป็นมุม
อืม ดูไม่มีกำแพงด้วย
ใช่เป็นมุมที่เราผ่อนคลายรู้สึกเหมือน อยู่บ้านได้เป็นตัวเอง ถ้าอยู่กับพี่เอมี่ก็จะเป็นคนที่เราต้องการที่จะแก้แค้นเราก็จะทำดีต่อหน้าแต่ลึกๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราก็รักแล้วก็ผูกพันกับเขาตั้งแต่เด็กๆสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็มีทั้งความรักที่มันมีจริงๆแล้วก็มีทั้งความแบบอยากที่จะแล้วก็มีทั้งความแค้นที่อยากที่จะทวงชีวิตคืนกับพี่สมาร์ทเนี่ยเป็นเป้าหมายของเรา มันก็จะค่อนข้างที่จะชัดเจนหน่อยว่าจะจะจะ ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เขามาโดยที่เราไม่ได้รู้หรอกว่าเราไม่ได้รักเขา เราอยากได้เขาแบบนั้นอะไรเงี้ยคาริตาจะมีโลกสำหรับทุกๆคนอะไรเงี้ยคือกับ
อืม
คนนึงก็จะทำอีกอย่างหนึ่งคนก็ทำอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนึงเวลาที่จะแบบจะจะเล่นว่าเออจะอย่างบางฉากที่เล่นรวมกันสี่คนแล้วต้องพูดกับคนนี้อย่างหนึ่งคนนี้อย่างหนึ่งคนนี้อีกอารมณ์หนึ่ง
อืม
หรือบางวันที่แบบต้องสลับไปสลับมาในอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าเกรซอะโอเคเพราะเกรซก็เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วเนอะคือแบบ
ก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
เออแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงได้ง่ายเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ตัด
ตอนแรกคิดว่าแบบเล่นเป็นตัวเองด้วยแหละ
เหรอ นี่ <laughs> บอกเขาไปซิว่าเจอพี่ครั้งแรก
เจอพี่เกคครั้งแรกก็คือเป็นวันที่
เจอ
เป็นถ่ายเขาเรียกอะไรถ่าย teaser ใช่ไหม
อืม
แล้วพี่เกก็มาถึงแบบเอ้ยลุกลุกลุกเลยลุกเลย ลุกลุก
อ่ะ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 ลุกให้ลุกลุก
ลุกลุกให้ดูหน่อย ส่องกระจกดิ อะไรอย่างงี้เขาก็บอกเอ้ยตัวเท่ากันเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไม่ใส่ส้นสูงให้
<laughs>
นี่คือการทักทายครั้งแรกซึ่งผมก็แบบ
พังใจพัง
ถือว่าเป็นอะไรที่ประทับใจรู้สึกว่าเหมือนเป็นการทำลายกำแพงอะไรบางอย่างในครั้งแรก
เออจริงๆแล้วก็ทำลายความรู้สึกด้วย
ทำลายความรู้สึกด้วยแล้วก็งงด้วย
ถ้าดูคู่เราก็จะได้ความน่ารักเนอะกุ๊กกิ๊ก
เออความน่ารักความรักที่มันเป็นความรักจริงๆ ที่ไม่ได้แบบ
เออ
หวังอย่างอื่นนอกจากความรัก
แล้วจริงๆหวังไหมเอาจริงๆหวังไหมจริงๆเลย จริงๆก็มีหวังบ้างอะเนี่ยนิดนึง
อืม
เนอะในเรื่องก็มีหวังหวังบ้าง
อืมใช่
แต่ก็ <laughs> แต่ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นความรักที่แบบ น่ารักแบบ กัดกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า ไม่ไม่เด็บไม่ได้เป็นละครละครอะเนอะมันจะเป็น dialogue ที่แบบเหมือนเราพูดกันอย่างเงี้ย
ใช่ เออมันจะเหมือนพูดกันแล้วแบบด่ามาด่ากลับเถียงมาเถียงกลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมจะเป็นแบบแนวกัดกันรักกันเออเป็นธรรมชาติ
มันดูเป็นธรรมชาติด้วยเนาะธรรมชาติ เพราะว่าเอาจริงๆผมสวนผมก็สวนจริงหลายๆดอก
อืม ส่วนเกินจริงมาเยอะเลยด้วยอยากจะบอก
แล้วแล้วโดนตบก็คือโดนตบจริงเหมือนกัน
ตบจริง <laughs>
ที่สุด
เรื่องนี้จูบจริงไม่เท่าตบจริง จริงๆตบจริงแรงกว่าดังกว่าชัดจริงรู้สึกจริง
แล้วอยู่ๆก็ตบเลย
<laughs>
โดยที่ไม่ได้บอกอะไรเลย แม้แต่ผ่านหมวกกันน็อกก็ยังตบจนแบบหูหูวิงเลยอะดังปัว
รู้สึกยังรู้สึกยังรู้สึกค่ะก็น่ารักดีค่ะเป็นความรักที่แบบว่าน่ารักกุ๊กกริ๊ก
อืม
น่ารัก
น่ารัก
อืมใช่ ส่วนในเรื่องของ part ดราม่ามันก็จะเป็นแบบ ก็จะเป็นความแบบเป็นเป็นเส้นเรื่องเส้นอารมณ์ของของตัวริตาที่ ต้องเอาใจช่วยเนอะว่าจะสามารถกลับมาสู่โลกแห่งความจริงกลับมาสู่คนที่เขารักจริงๆได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะพุ่งไปที่เป้าหมายที่แท้จริงก็ต้องมาดูว่าริตาจะเลือกใคร ระหว่าง พ่อรูปหล่อกับ คุณพ่ออีกคนหนึ่งที่เป็นเป้าหมายของเรา
คุณพ่อ
คุณพ่อนะคะ